คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ อ่านโดยลัคนาบุญบุตร
จงตามคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราตามพระเยซู อะไรเล่าจะเป็นความหวังหรือความชื่นชมยินดี หรือสิ่งภูมิใจของเรา เฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เมื่อพระองค์จะเสด็จมา ก็ไม่ใช่พวกท่านหรือ หนึ่งเทสะโลนิกา บทที่สอง ข้อที่สิบเก้า ความสำเร็จที่แท้จริงของผู้นำนั้นไม่ได้วัดกันที่ผลงานของผู้นำเอง แต่วัดกันที่การสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรยุคแรก บรรดาอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ รวมไปถึงท่านเปาโล ท่านเหล่านั้นได้ประกาศข่าวประเสริฐ ได้บุกเบิกคริสตจักรในทวีปยุโรป อัครทูตอย่างเช่นท่านโทมัสที่ได้แตะต้องรอยแผลที่พระกายของพระเยซู หลังจากองค์พระเยซูเป็นขึ้นจากตายในวันที่สาม ท่านได้มาถึงอินเดียในเมืองมัสดาส ในทุกพื้นที่ที่เหล่าอัครทูตขององค์พระเยซูคริสต์เดินทางไปประกาศข่าวดีของพระเยซู ได้เจริญรุ่งเรืองอยู่จนถึงทุกวันนี้ กาลเวลาผ่านไป สองพัน กว่าปี มีผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เพิ่มทวีจำนวนมากมาย จนมีอยู่ทุกประเทศทั่วโลกในวันนี้กว่า สามพัน ล้านคน เพราะพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ แต่ทั้งสิ้นเริ่มต้นจากเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้อยู่กับพระองค์ อาจารย์เปาโลได้บอกถึงความจริงอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปก็คือ ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง นั่นก็คือการถ่ายทอดชีวิตในการรับใช้และติดตามพระเจ้าอย่างเป็นธรรมชาติ จนผู้ติดตามหรือที่เรียกว่าสาวก รู้สึกว่าการรับใช้พระเจ้าติดตามพระเจ้ามันเป็นปกติธรรมดาของเราในทุกๆวันอยู่แล้ว จาก New Normal กลายเป็น Normal ไปแล้ว จากชีวิตปกติในวิถีใหม่ กลายเป็นชีวิตปกติไปเลย ท่านเปาโลไม่ได้สอนอะไรที่รู้สึกว่ายาก เช่น ยากที่เลียนแบบ หาตัวจับยาก ต้องท่านเท่านั้นที่ทำได้ แต่ท่านบอกให้เราทำตามที่ท่านทำแล้วก็ทำได้แบบง่ายๆ เช่น พระเยซูรักการประกาศ ท่านเปาโลก็รักการประกาศ แล้วเราก็รักการประกาศไปด้วยนั่นเอง นี่เป็นแรงบันดาลใจ ที่สร้างคนขึ้นอีกมากมาย ให้ทำได้เหมือนกัน เมื่อเราทำตามบุคคลที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ การเกิดผลย่อมตามมาในที่สุด อาเมน คำอธิษฐานทูลขอ พระบิดาที่รัก ขอโปรดให้ลูกรักบรรดาคนของพระองค์ แบบอย่างแห่งความเชื่อของบิดาคริสตจักรยุคแรก แบบอย่างแห่งความเชื่อของผู้นำคริสตจักรที่รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ สุดความคิด สุดกำลัง ขอให้ลูกจะเลียนแบบความเชื่อของเขา เฉกเช่นบรรดาอัครสาวกเลียนแบบความเชื่อของพระเยซู ขอให้ลูกเลียนแบบจากพระองค์ โดยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในพระราชนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังแก่ท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์สมหมาย แสงสว่างสัจกุล